เนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยเขาไปยึดของกลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นล็อตใหญ่ในประวัติศาสตร์นะครับมีการซุกซ่อนของกลางไว้ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับกว่า หกพัน ชิ้นนะครับเชื่อว่าเป็นอุปกรณ์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยต้องการย้ายฐานที่ตั้งจากเมียนมาไปอยู่ในประเทศลาวครับ อ่ะไปดูกันหน่อยนี่นะครับมีการซุกซ่อนอยู่ริมแม่น้ำโขงด้วยนะครับจะมีการย้ายฐานจากพม่าไปที่สปป.ลาวนะครับวันนี้ตำรวจสอบสวนกลางและกรมศุลกากรตรวจพบซิมโทรศัพท์เกือบ ห้าพัน ชิ้นคอมพิวเตอร์ เก้าสิบสี่ เครื่องเครื่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมจำนวน สิบ เครื่องเนี่ยฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มือถือ สามร้อยสี่สิบเจ็ด เครื่อง
ค่ะ
ซุกซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษและกล่องพลาสติกนะครับที่มีผ้าห่อหุ้มมิดชิดจำนวน สิบ กล่องที่บริเวณโคนต้นไม้ริมแม่น้ำโขงใกล้พื้นที่รอยต่อสามเหลี่ยมทองคำในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของประเทศไทยเรานี่เองพยายามที่จะดูยี่ห้อเหมือนกันข้างหลังน่าจะเป็นยี่ห้อนะ วาย ไอ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายี่หรือเปล่าก็อาจจะเป็นภาษาจีนนะครับอาจจะออกเสียงอีกแบบหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยฮะก็มีโทรศัพท์มือถือ Oppo เอ ห้าแปด มีซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือ Vodafone Vodafone ของฝรั่งเศสใช่ไหมครับเนี่ยฮะเป็นซิมโทรศัพท์มือถือที่มาจากต่างประเทศด้วย พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับหรือว่าบิ๊กก้องผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านเปิดเผยว่าของกลางกว่า หกพัน ชิ้นที่สามารถยึดมาได้นะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต้องการย้ายสถานที่ตั้งจากอำเภอท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาไปอยู่ที่คิงโรมันกาสิโนในประเทศลาวเพื่อจะนำไปก่อเหตุอาชญากรรมข้ามชาตินั่นเองครับ
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบพบว่าซิมโทรศัพท์ที่ยึดมาได้ต้นทางถูกส่งจากอังกฤษนะครับมาให้กับชาวไทยที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงรายและก็ส่งต่อไปให้กับคนจีนที่อาศัยอยู่ในลาวส่วนข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือที่ยึดได้พบประวัติการสนทนาที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้พูดคุยเพื่อที่จะหลอกผู้เสียหายให้โอนเงินนั่นเอง
อืม
โดยส่วนใหญ่เป็นภาษาจีนและภาษาไทยนั่นเองครับ
ค่ะ
สำหรับของกลางต่างๆที่สามารถยึดได้ในครั้งนี้ตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีกลุ่มนายทุนใหญ่อยู่เบื้องหลังนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการขยายผลหานายทุนผู้ว่าจ้างและผู้ร่วมกระบวนการทำความผิดมาดำเนินคดีหลังจากนี้ต่อไปครับ
วันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างตำรวจสอบสวนกลางกับ กรมศุลกากรนะครับซึ่ง เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับก็คือเรื่องของ call center นะครับซึ่งเคยเรียนไปแล้วนะครับว่าการทำงานปัญหา call center เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ แล้วก็มี <coughs> มีปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ สำหรับการแก้ปัญหานี้เนี่ยเรา ตำรวจอย่างเดียวก็คงทำไม่ได้นะครับคงต้องร่วมมือกับหลายๆหน่วยอย่างเช่น ศุลกากรหรือว่าองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ทุกคนต้องช่วยกันเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดความเสียหายภายในประเทศเราเนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือกันที่ทางตำรวจศูนย์กลางเนี่ยได้มีการประสานกับทางกรมศุลกากร และอีกหลายภาคส่วนนะครับว่าเราต้องช่วยกันตัดวงจรของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ โดยโดยเคสนี้นะครับทางศุลกากรเนี่ยได้มีการตรวจสอบเวลาบริเวณเชียงแสนนะครับซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อไปสู่ ประเทศลาวหรือตรงจุดที่เรียกว่าคิงโรมันซึ่งเป็น โซนสำคัญนะครับซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศลาวที่ เหมือนมีคาสิโนชื่อคิงโรมันแต่ว่าก็มีพวกแอบแฝงนะครับก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเข้าไปใช้พื้นที่ในการ ทำ ธุรกิจมืดเกี่ยวกับเรื่องคอลเซ็นเตอร์ที่คอยหลอกประชาชนคนไทย หรือประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับ จากการที่ทางศุลกากรเขาได้ตรวจเข้มนะครับเขาก็ไปตรวจพบของจำนวนทั้งหมดสี่รายการสี่ชุดใหญ่ๆนะครับชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นซิมการ์ดจำนวน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซิมนะครับ ซึ่งเป็นซิมของมาจากยุโรปนะครับถูกส่งมาที่ ที่บริเวณที่ประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปที่คิงโรมันนะครับ ซิมนี้เราก็เชื่อว่าเป็นซิมที่ใช้ในการ ประกอบธุรกิจ call center นะครับซึ่งเป้าหมายของซิมชุดนี้อาจจะไม่ใช่ประเทศไทยนะครับอาจจะเป็นการหลอกคนในยุโรปนะครับก็มีการส่งมาที่นี่นะครับ สำหรับชุดที่สองเนี่ยจะเป็นคอมพิวเตอร์ประมาณโน้ตบุ๊กนะครับประมาณเก้าสิบแปดเครื่อง แล้วก็โทรศัพท์อีกสามร้อยเครื่อง อันนี้เราเชื่อว่า เป็นอุปกรณ์ ของ call center ที่ใช้เคยใช้หลอกคนไทยนะครับแต่อยู่ใน area อื่นกำลังถูกอพยพย้ายถิ่นไปสู่ออฟฟิศใหม่ นะครับที่คิงโรมัน ซึ่งภายในเนี่ยเราก็ตรวจพบข้อมูลสำคัญหลายอย่างนะครับอย่างเช่นข้อมูล รูปแบบของการหลอกนะครับ คนคนนี้ต้องพูดแบบนี้คนนี้ต้องพูดแบบนี้นะครับหรือมีบัญชีมีข้อมูลต่างๆมีภาพอะไรประกอบนะครับก็จะเห็นมีพยานหลักฐานที่ทำให้เราเห็นภาพของ call center ชัดเจนนะครับ โทรศัพท์สามร้อยเครื่องเนี่ยก็จะเป็นโทรศัพท์ที่ มีการถอดกล้องออกนะครับ เราเชื่อว่าที่ถอดกล้องออกเพราะ เป็นโทรศัพท์ที่ให้คนในใน call center เนี่ยใช้นะครับทำให้เขาไม่สามารถถ่ายรูปภายใน ภายในฐานที่ตั้งของของพวกแก๊ง call center นะครับ อันอันที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของเครื่องรับส่งสัญญาณระบบ Starlink นะครับถ้าเคยเคยได้ข่าวก็จะเป็น เป็น โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตเป็นเป็นระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะครับ Starlink ก็คือของ Elon Musk นะครับ ก็จะเป็นเราได้มาทั้งหมดสิบเครื่องนะครับอันนี้ทำให้เขาสามารถเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมได้นะครับ อันนี้ถูกส่งไปต่างประเทศแล้วก็ที่หมายก็คือ King Roman นะครับ แล้วก็ลำดับที่สี่เนี่ยลำดับสุดท้ายก็จะเป็น บัญชีม้าพร้อมโทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีโทรศัพท์มือถือ เอ ที เอ็ม นะครับที่ มันเป็น เหมือนที่เคยแถลงข่าวไปแล้วก็คือ คอกม้านะครับคอกม้าหมายถึงว่าสมมุติว่าทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจ้างคนไปทำ บัญชีม้ามาห้าชุดนะครับก็จะมาเป็นแพ็กเกจ ห้าแพ็กเกจห้าชุดห้าชุดนะครับก็ชุดหนึ่งประกอบด้วยโทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีสมุดบัญชีธนาคารนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับ อันนี้ก็คือ คืออีกชุดหนึ่งนะครับเป็นสี่รายการทั้งหมดนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทางกรมศุลกากรนะครับที่ได้ได้ร่วมงานกับทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็สามารถไปตรวจสอบนะครับรายละเอียดสำหรับการตรวจสอบเนี่ยขออนุญาตให้ทางศุลกากรเป็นเป็นผู้ได้เรียนท่านสื่อมวลชนครับ
ครับก็ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทำงานบูรณาการร่วมกันครับเราก็ทางศุลกากรเนี่ยจริงๆแล้วทำงานร่วมกับทางตรในหลายกองบัญชาการทั้งปส กับสอบสวนกลางเนี่ยทำทำงานกันหลายหลายกองบังคับการในสอบสวนกลางด้วยในครั้งนี้เนี่ยเราได้ร่วมกันในการเฝ้าระวัง อุปกรณ์ ที่นำมาใช้ในการเอาไปใช้ใน call center ซึ่งเราร่วมกันเนี่ยให้ความระมัดระวังกับพัสดุที่ส่งทางไปรษณีย์ไปตามตามเข็บชายแดนซึ่งเราเชื่อว่าจะนำเข้าไปใช้ในการประกอบกิจการ call center ในครั้งนี้เนี่ยเราเจอเนี่ยเราได้ประสานกับทางตำรวจเพื่อไปช่วยกันว่ามันจะมี อุปกรณ์ใดเข้าไปเกี่ยวข้องมีบุคคลใดเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยศุลกากรจะดูแต่เรื่องของ เราเห็นพอไปตรวจที่ศูนย์ไปรษณีย์ตรงเชียงแสนมีซิมการ์ดอย่างที่ท่านผู้บัญชาการกล่าวฮะมีซิมการ์ดเกือบ ห้าพัน ใบมาจากประเทศอังกฤษมีเครื่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ในริมน้ำเรามีบัญชีม้าเรามีเจอไปเจอเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น all in one พร้อมใช้เกือบร้อยเครื่องเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเครื่องเราก็ประสานกับทาง กองบัญชาการสอบสวนกลาง เพื่อให้มาตรวจสอบเพราะจริงๆแล้วทำงานร่วมกันในเรื่องหาข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วเราถึงเฝ้าระวังในส่วนนี้แล้วก็พอพบเราก็รีบประสานไปทางตำรวจก็ลงพื้นที่ไปทำการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีชื่ออยู่ในเป็นผู้รับพัสดุ